เด็กหญิงฆ่าเกเตอร์ยักษ์ ยิงด้วยหน้าไม้ ครั้งเดียวอยู่ เด็กหญิงวัย 10 ปี ล่าเกเตอร์ขนาดใหญ่กว่าเธอถึง 10 เท่า ด้วยหน้าไม้ ระหว่างการล่าเกเตอร์ในภาคใต้ของเท็กซัส เอลล่า ฮอว์กสร้างสถิติใหม่ด้วยการยิงเกเตอร์ขนาด 4 เมตร หนัก 363 กิโลกรัม สร้างความภาคภูมิใจให้กับโทนี่และซินดี้ผู้ปกครองของเธอ ด้วยแรงใจจากพ่อแม่ เอลล่าได้เล็งหน้าไม้ ราว 15 หลาจากตัวเกเตอร์ เตรียมพร้อมที่จะปลิดชีวิตเจ้ายักษ์ เอลล่าได้เล็งอาวุธสังหารไปที่เป้าหมายอย่างใจเย็น ไร้ความตื่นเต้นแม้แต่น้อยนิด ก่อนจะส่งลูกศรเสียบทะลุเจ้าสัตว์เลื้อยคลานขนาดมหึมา เข้าระหว่างดวงตาทั้งสองข้างพอดิบพอดี ส่งผลให้มันเป็นอัมพาตและก็ตายทันที แต่เพื่อความแน่ใจ เธอได้ยิงสังหารมันอีกครั้งด้วยหน้าไม้ แล้วก็ปืนทำไปแบบเนี้ยก็เพื่อความชัวร์ว่า ทางครอบครัวจะได้สตัฟเจ้าเกเตอร์ไว้เป็นที่ระลึกอย่างแน่นอน ผู้ปกครองของน้องไม่รู้สึกแปลกใจเลยในฝีมือนักล่าของเอลล่า คุณพ่อยังกล่าวว่าลูกสาวคนเนี้ยมีพรสวรรค์ในการยิงจริงๆเลย แล้วถ้าคุณมีลูกสาวที่ยิงแม่นแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกอย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ